มาติดตามข่าวที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษบุกรวบลูกจ้างอบต.อาศัยจังหวะช่วงพักเที่ยงไปตระเวนขายยาบ้าพร้อมกับมีการเนี่ยค้นเจอกระสุนปืนจำนวนมากนะครับ นี่ทำงานเป็นลูกจ้างอบต.ในงานหลักนะฮะแต่ว่าพักเที่ยงเนี่ยแทนที่จะไปกินข้าวไปตระเวนขายยาบ้านะครับ
ครับ
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษฮะได้นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมตำรวจสภ.ขุนหาญแล้วก็ หน่วยเฉพาะกิจที่ 3 กองกำลังสุรนารีจับกุมตัวนายจักริดห่วงยกอายุ 30 ปีได้ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษของกลางยาบ้า 759 เม็ด แล้วก็มีปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ปืนปากกาปืนแบงกันดัดแปลงนะฮะมีเครื่องกระสุนปืนอีก 120 นัด เงินสด 142,000 บาทและรถกระบะ 1 คันจักรยานยนต์ 1 คันจากการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องบอกว่ามีลูกจ้างอบต.แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอขุนหาญลักลอบขายยาเสพติดสะสมอาวุธปืนและอาศัยช่วงจังหวะเวลาพักเที่ยง รับประทานอาหารเนี่ยไม่ทานนะแต่ว่าตะเวนขับรถกระบะไปส่งยาบ้าให้กับลูกค้านะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีการเนี่ยขายในราคา 3 เม็ด100 บาท สุดท้ายเขาก็เลยวางแผนจับกลุ่มนะครับนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ